สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วนะครับผม
ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดปุ่มไลค์นะครับกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วก็นะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็ได้นะครับผมหรือว่าท่านใดจะเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เข้ามาก็ได้นะครับพี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาแบบนั้นได้เลยนะครับ กติกาของทางช่องก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆ ใน อี พี นี้ก็จะมีหมายเลขตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับแต่ละหมายเลขจะมีองค์พระประจำองค์ นั้นอยู่นะครับผมจะมีหมายเลขไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ กติกาก็พี่ๆก็ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับส่วนขั้นตอนถัดมานะครับผมให้จำเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับหมายเลขขององค์พระนะครับผมส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นจำเป็น อี พี นะครับ อี พี พี่ๆสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะครับผมจะอยู่ตรงชื่อของคลิปวิดีโอเลยนะครับผมจะมีตัวเลขบอก อี พี นั้นๆอยู่นะครับก็ให้แจ้งเป็นหมายเลของค์พระตามท้ายด้วย อี พี นะครับพี่ๆจะโทรมาแจ้งก็ได้หรือว่าจะติดต่อสอบถามเข้ามาใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว ก็ได้นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับผมนี่ครับเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมกรอบเหมือนเจ้าของแกนำไปเลี่ยมมานะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมอะไรนะครับผมแต่เจ้าของ เดิมแกถอดกรอบออกไปนะครับนี่นะครับผม เป็นนาคปกแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับนี่นะครับที่ระลึกนะครับผมอายุครบแปดรอบนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมเป็นพระนาคปกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วยองค์พระนะครับผม ตามท้ายด้วย อี พี นะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สององค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขที่สององค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมเป็นหนุมานเชิญธงเต็มองค์เลยนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมที่ระลึกนะครับในงานผูกพันธสีมานะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สามนี้นะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขที่สามองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยครับผมนี่นะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่เป็นใต้ฐานนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมในรายการที่สี่องค์นี้นะครับจะเป็นพระนาคปกนะครับผมพระนาคปกนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่สี่อย่างนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนาคปกนะครับพระสังวรวิมลเถรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเอ่อขออภัยด้วยนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเมื่อกี้เปิดราคาผิดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับพระนาคปกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมในรายการที่ห้านี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาเล็กนะครับผมนี่นะครับในที่ระลึกนะครับผมงานทำบุญนะครับผมอายุเก้าสิบสองปีนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่ห้ารายการนี้นะครับนี่นะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่ห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับเนื้อองค์พระสวยสดงดงามแน่นอนนะครับพี่ๆจะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี กันด้วยนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมทักมาพูดคุยกันได้นะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่หกนี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับองค์นี้นะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาด้วยนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับรายการที่หกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับเป็นพระนะครับผมที่ผมได้รับมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสนใจอย่างไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระ หลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับเป็นประเภทนะครับผมพระหลวงพ่อทวดยอดนิยมนะครับผมรายการที่เจ็ดสามหกนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับนี่นะครับจะเป็นรุ่นอุดมสมพรนะครับผมสำหรับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เนื้อเดิมๆแบบนี้นะครับผมเหรียญสวยๆคมๆเลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรุ่นอุดมสมพรนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่แปดองค์นี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่นะครับ ที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมพศสองห้าหนึ่งแปดนั่นเองนะครับสำหรับรายการที่เก้าเอ่อรายการที่แปดองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันได้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้นะครับนี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมในรายการที่เก้านี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับ สำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมในรายการที่เก้าองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับทุกองค์นะครับผมผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมจะได้รับพระองค์นั้นตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับอันนี้เป็นรายการที่เก้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมในรายการที่สิบองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับพร้อมกับกล่องกำมะหยี่เดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับหมายเลขที่สิบองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ เนื้อทองแดงรมดำสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพร้อมรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมของหลวงพ่อคูณปริปริสุทโธนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่นะครับผมเป็นเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญปีหนึ่งเก้านี่ถือว่านิยมที่สุดของหลวงพ่อคูณแล้วนะครับผมนี่ครับองค์จริงๆจะสีผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมนี่นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อออกลานสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ เป็นด้านหลังก็อักขระว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็หลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับวัดประดูฉิมพลีนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยครับผมรายการที่สิบเอ็ดนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนี้จะเป็นสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับผมพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมในรายการที่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดใหม่อมันตรสนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมกันนะครับผมอย่าลืมทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกองค์นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ
รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับสำหรับรายการที่สิบสามนี่จะเป็นพระ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมพระหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมสำหรับ พระผงของขวัญนะครับผมนี่นะครับหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ
รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผม
สำหรับรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมรายการที่สิบสี่องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมรุ่นเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมปลูกเสกนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผม
สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบห้า
จะเป็น รวมเครื่องรางหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมในนี้นะครับผมจะมี เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมแล้วก็จะมีรูปเก่าหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมนี่นะครับ พร้อมกรอบแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสายสิญจน์นะครับผมแล้วก็จะมีกรอบ รูปนะครับผมรูปเก่าๆนะครับผมแล้วก็จะมีแปะแผ่นทองด้วยนะครับ สำหรับรายการที่สิบห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปรูปเก่าๆนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็จะมีแปะแผ่นทองด้วยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับผมได้รับทั้งหมดตามที่พี่ๆดูเลยนะครับนี่นะครับผมจะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมอายุวันนะสุขภละนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์นะครับผมวัดเขาใหญ่นะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบห้านี้นะครับผม
รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับ
ผมสำหรับรายการที่สิบหกนี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีแดงเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบหกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ นิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดนะครับผมอาจจะมีตำหนิตรงนี้กระเทาะไปนิดนึงนะครับผมต้องเอ่อนี่นะครับต้องสังเกตดูดีๆนะครับผมเป็นเนื้อกระเทาะไปนะครับแต่โดยรวมถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับอักขระด้านหลังนะครับผมว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดูฉิมพีนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมาเต็มองค์เลยนะครับพี่ๆสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบหกนี้นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมยันยุ่งนะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆถ้าหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับผมยันยุ่งนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ
สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมในรายการที่
สิบแปดองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์หลังหนังสือนะครับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมในรายการที่สิบแปดองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับเป็นหลังหนังสือนะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่ครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมในรายการที่สิบแปดนี้นะครับ
รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเก้าองค์นี้นะครับ
จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมนี่นะครับ อักขระสวยงดงามเลยครับพี่ๆเหรียญถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ
รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้จะเป็นพระนางพญานะครับผมจะเป็น กรุวัดนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับองค์นี้นะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาด้วยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมสำหรับพระนางพญารายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบใน อี พี นี้แล้วนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับผมมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะครับ เป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผม นี่นะครับผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับแล้วก็จะนำใบที่ผมได้มาด้วยเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับของพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเป็นประเภทพระเบญจภาคีนะครับผมรายการที่หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระสมเด็จนะครับผมสวยสดงดงามเลยครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สนใจอย่างไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับ
รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสอง จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อปานะครับผมวัดบางนมโคนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานะครับผมนี่นะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน สี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อปานะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามครับผมราคาแบ่งปัน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับจะเป็นพระแม่โพธิสัตว์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพีนะครับที่ระลึกนะครับผมในงานเททองหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแผ่เมตตานะครับผมนี่นะครับ รายการที่ ยี่สิบสาม องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับ พระแม่โพธิสัตว์นะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ที่ระลึกนะครับผมในงานเททองนะครับผมหลวงปู่โต๊ะแผ่เมตตานะครับ วัด ซับไม้แดงนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมนี่นะครับ พิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเกสรนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้นะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆเลยครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมจะเป็นพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อผง เกสรนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ อักขระด้านหลังนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมนี่นะครับ วัดประดูฉิมพีนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมสำหรับรายการสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแต่อันนี้จะเป็นปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับผมจะเป็นรุ่นสร้างสระนะครับพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ รายการที่ ยี่สิบห้า องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้พี่ๆดูกันนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ พร้อมรอยจานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ รอยจานเดิมๆเลยครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมนี่นะครับ เป็นหรือว่านิยมก็เรียกว่ารุ่นสร้างศาสตร์นะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมทุกองค์นะครับผมมีให้รับชมกันนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว ตรงด้านบนนี้เลยนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจจริงๆนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาเลยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือของผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผม ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ทุกองค์ในคลิปนี้นะครับผมรับประกันทุกองค์เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมถ้าหากว่าได้ไม่ตรงอย่างไรผมยินดีคืนเงินให้นะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ